โอเค สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในแมป Prison Life ใน Roblox ซึ่งผมคาดว่าแต่ตอนนี้เราเจอโปรในแมปอะนะ ผมไม่รู้ว่าใช่โปรจริงหรือเปล่า แต่รูปร่างมันคล้ายโปรมากเลยอะตอนนี้น่าจะไปแล้วแหละ โอเค พี่แกต่อยหมัดเดียวตาย โอ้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 ใช่ เขาบอกว่ามี3ตัวโกงในแมปเดียว ใช่ มันคือความจริงนะเขาไล่ต่อยคนตายหมดเลย เฮ้ย ต่อยทีมเดียวกันตายได้ด้วย โอ้โห <coughs> ไอพี่โกงกันไปแล้วพี่ เฮ้ย บินมาอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปเปล่า โอ้ยยังเถื่อนเลย บินมาต่อยเลย เฮ้ย อย่าเข้ามาเฮ้ย พวก มีแฮกเกอร์ในแมปเนี่ยเฮ้ย มันไล่ต่อยคนตายหมดเลย <coughs> ไล่ต่อยคนตายหมดเลยอ่ะ ฮัลโหลเวิลด์ พี่แกจะโกงเกินไปไหม <coughs> เอาลุงซานต้า ลุงซานต้าก็เอาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหโห ก็ ตอนนี้ผมก็แบนในเหลืองไปแล้วนะ ซึ่งตอนนี้คาดว่าต้องแบนลุงซานต้าด้วย เพื่อไม่ให้โปรลอยนวลล็อกไปเลย แล้วก็แบนข้อหาโกง เรียบร้อย <coughs> ซึ่งตอนนี้เขาก็ โอ้โห โอ้โห เกินเกินเกิน เกิน แค่แตะรถก็ตายแล้วอะ เกินไปไหม เดี๋ยวพี่แกไล่เสกรถอย่างนี้เลยอ่ะ พี่แกเสกรถอย่างนี้ได้เลยอ่ะ เกินไปไหม <coughs> โอ้โห ก็เป็นอุทาหรณ์ให้คิดนะครับ ว่ามันมีโปรในแมปนี้จริงๆ โปรแมปนี้เยอะ ก็ถ้าเจอโปรก็ช่วยแบนโปรกันด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ ปิดคลิป